ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผม พบกับใบงานที่ สิบ นะครับผม เรื่องคำบุพบทบอกความสัมพันธ์นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง เรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังนะครับ ภาษาไทยป .ห้า นะครับผมใบงานที่ สิบ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็สวัสดีน้องป .ห้า ที่น่ารักทุกคนนะครับผม มาดูตอนที่หนึ่งครับผม ให้นักเรียนอ่านประโยคที่กำหนดให้เขียนคำบุพบท แล้วบอกชนิดและหน้าที่ของคำบุพบทนะครับผม ข้อแรกนะครับผม นักเรียนมาโรงเรียนแต่เช้าเช้าหน่อยนะคะคำบุพบทก็คือ แต่ครับคำบุพบทแต่ แล้วก็ชนิดของคำก็คือบอกเวลา หน้าที่ของคำบุพบทคืออยู่หน้าคำนามครับคำนามก็คือโรงเรียนใช่ไหมครับอืมโอเคเรามาดูคำที่สองครับผมเขาเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับสาขาเพลงพื้นเมืองคำบุพบทก็คือคำว่าแห่งนะครับ บอกความเป็นเจ้าของแห่งนั้นแห่งนี้ อยู่หน้าคำนามครับผมทำหน้าที่อยู่หน้าคำนามครับผมคำนามคือคำอะไรครับ ศิลปินครับผมเอามาดูครับผมข้อที่สามโต๊ะในห้องนี้จัดไว้สำหรับอภิปราย อภิปรายสำหรับครับก็คือคำบุพบทนะครับ บอกฐานะของผู้รับครับผมหน้าคำกริยาครับ หน้าคำกริยาสำหรับจัดไว้คือคำกริยานะครับเรามาดูครับคำที่สี่พวกเราเดินมาเรื่อยๆตามทางรถไฟตามครับผม บอกที่มาหรือสาเหตุนำหน้าคำนามโอเคครับผมคำต่อไปครับผม ผักในตู้เย็นเน่าเสียหายไปหมดหลายถุง เสียหายไปหลายถุงนะครับผม สงสัยไฟไม่มาคำบุพบทก็คือคำว่าในนะครับ ก็คือชนิดของคำก็คือบอกสถานที่ครับผม ก็เหมือนเดิมครับผมหน้าคำนามครับผม ข้อหกครับผม พ่อแม่ทำงานหนักเพื่อเธอคนเดียวรู้บ้างไหมคำบุพบทคือเพื่อบอกชนิดของคำบุพบทคือบอกฐานะเป็นผู้รับ หน้าที่หน้าที่ของคำบุพบทก็คือ หน้าคำสรรพนามครับผมคำสรรพนามก็คือคำว่าเธอใช้เรียกแทนคำนามประมาณนี้เพื่อไม่ให้ซ้ำกันนะครับความสรรพนาม มาดูวันที่เจ็ดครับผมโรงเรียนปิดเมื่อไหร่ฉันจะไปเที่ยวเชียงใหม่กับพ่อแม่โรงเรียนปิดแล้วครับเดี๋ยวนี้แต่ไปไม่ได้เพราะติดโควิดครับผมกับบอกฐานะเครื่องใช้หรือติดต่อการทำหน้าที่หน้าคำนามครับผม นักเรียน ที่นั่งริมหน้าต่างโปรดยืนขึ้น คำว่าริมคือคำบุพบท บอกสถานที่ครับ เพราะมันอยู่ริม อยู่กลาง อยู่ไหน อยู่นั่น อยู่นี่ อยู่นั่น บอกสถานที่ นำหน้าคำนามครับผม ดอกไม้ช่อนี้มอบให้แด่เธอ ผู้เป็นที่รักที่สุด โอ้โห คำว่าแด่ครับผม บอกฐานะของผู้รับครับผม อ่า บอกฐานะของผู้รับ นำหน้าคำสรรพนามครับผม คือคำว่าเธอ โอเคครับผม ทุกคนต้องรีบกลับบ้านโดยเร็ว คำว่าโดยครับผม โดย คำว่าโดย ชนิดของคำบุพบทคือบอกฐานะเครื่องใช้หรือติดต่อกัน โอเคครับผม และก็หน้าที่ของมันก็คืออะไรครับ หน้าคำกริยานะครับ กลับบ้านก็คือคำกริยานะครับผม อันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับผม แล้วไปพบกับตอนที่สองคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจผมนะครับผม สวัสดีครับ แล้วพบกันตอนที่สองครับผม